สวัสดีพี่น้อง FC เซียนอีสานทุกท่านกับผมลุงเขียวครับผม มื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องมากับทีมงาน ของเหมียงแอร์ครับผมมามื้อนี้ครับสิพามาใส่ไก่เบิ้งกันครับผม <laughs> มาทางไทยต้องพูดไทยครับผมครับผม อ๋อ มาว่ะ มาแล้วมาแล้วมาถึงทะเลแล้ว เอา มาดูทะเลสะพานแล้วไม่รู้ว่าตรงไหนนี่ เขาเรียกว่า หาดบางแสนพนาบางแสนทางไหนลุงเขียวก็ไม่รู้เด้อนี่เด้อ มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง ดูครับพี่น้อง ดูครับตัวนี้เป็นร้านอาหาร เอา ไปเบิ่งนำกันไปเบิ่งนำกัน นี่พี่น้องเป็นท่าเทียบเรือ เวลาเปิดเวลาปิดท่าเทียบเรือประมงบางแสนล่าง โอ้มีบางแสนล่างบางแสนบน โอ้ย ยางลงถึงกับมูนี่เลยบ่ได้ตินี่ ยางไปถึงเลยบ่ได้ติ เบิ่งพี่น้อง พูดหน่อย มอไซค์เข้าไปเลย เข้ามาเข้ามาเหมือนกันนะ
มันเป็นเลนเปล่าไม่รู้
ก็นั่นแล้ว <coughs> เบิ่งครับผม มันน่าจะเป็นเลนนะนี่เนาะ ดูพูดอะไป เชือกนี่ไม่น่าเชือกนี่ ถ้าหว่านลงไปมันจับจอมเชือกมันก็ถึงน้ำแต่ว่าไปตรงนั้นจะน่าจะได้นะลุงรัก เชือกถึง ไม่ถึงก็ไปเอาแก้เชือกไปเรือประมง โอ้วิวสวยครับผมเบิ่งเนี่ย <coughs> เบิ่งพูดนะ น้ำมันตื้นนิดเดียวนี่มันจะหวานได้เหรอแหนี่ แต่เหวี่ยงตรงนี้ถึงเชือกถึงอยู่
มันมีปลาบอกให้เรื่อง
มันจะมีปลาไหมนี่ นี่มาตกหมึกแล้วเนี่ย <coughs> อ๋อ ตกหมึกตึกแหนี่เป็นไรเนาะตึกแหนี่มันต้องได้นะเนาะ น้ำไม่ลึกเลยลุงรักใช่ไหม
น้ำ
น้ำตื้นแต่ว่าแหเราถึงเชือกถึง
เดินได้เดินเดินเดินทอด
มันสิลมดิ มันสิเลิกตีนสิเล่นตี
ตัวเป็นเลนไง
แต่ว่าขนาดนี้ยืนตรงนี้วางเวียงได้อะ พอเสียกถึงอยู่แล้วไง <coughs> นี่ครับผม หาหม่องตึกแหพี่น้องเอ้ย เอา หาหม่องตึกแหหาหม่องตึกแหเบิ่งไฟ ร้านอาหาร <coughs> นะครับ ลุงรัก ลุงรัก ถ้าเฮาไปตึกพุ่น คันเฮาไปเฮาตึกพุ่นก็ตึกได้คือกันเด่น แหถึงอยู่ เออ ไปดู ไปดู เบิ่งทางนี้ก่อนครับผม ดูทางนี้นำ ป๊าด ทะเลพะนะพี่น้อง ทะเลพะนะพี่น้อง <coughs> เบิ่งแหน่ น่ะเรือ เบิ่งเรือพี่น้อง เบิ่งเรือ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เรือ เฮีย เฮีย แต่เป็นมืดอึ่งครึ้งอยู่ เบิ่ง นี่ครับ มา มาพี่น้อง มา มาเบิ่ง ตึกแหเป็นตาคือบ่ล่ะนี่เหรอ ตึกแหนี่มันสิได้บ่นี่ ตึกแหอยู่น้ำทะเลวะนี่แหม สิพามาจั่งใดน้อ พามาตึกแหนี่เนาะ เอา <coughs> เอาได้ เอาได้พื้นเดียวเลยเว้ย เบิ่งแหน่ เอ้า พี่น้อง ทีมงานเมียงแอร์ว่าสิพาลุงเขียวมาตึกแหพะนะ <laughs> มันสิซ้ำแม่น้ำ มันบ่แม่นน้ำ มันบ่แม่นน้ำอ่างหนองแสง อ้าว แม่น้ำซีเด้นี่ แม่น้ำทะเลคักเด้นี่พี่น้องเบิ่ง ไกลใส่หูใส่ตาบ่เห็นอีหยังบ่ พุ้นน่ะ เห็นแต่ไฟกิ้งปิงอยู่เบิ่งแหน่ อืด บาดนี้ เอา ตึกมันสิแม่นอยู่นี่เบิ่งแหน่ มันสิตึกได้วะนี่ <coughs> ที่เฮียตึกแหพะนะ
นี่ก็ทำให้เรานั่งเล่น
ไหน
เนี่ย
อ๋อ หม่องนี้ให้นั่งตินี่ อ๋อ หม่องให้นั่งของหม่องแค่แม่ตัวนี้ ตึกตกหมึกตินี่ โอ้ แต่นั่นก็ลูกปัจจุบัน มันสิว่านได้บ่ล่ะนี่เหรอ กลัวมันมีอะไรไหม
ไม่รู้
อ๋อ เบิ่งแหน่
มันลงยากเลยนะ เหลือข้างทางหวานนะข้างๆ
เนาะ
ลงไปหวาน
แต่ว่ามันจะนั่นป่ะนี่
ต้องลองไปเดินดู เนี่ย
ถ้ามันแข็งก็หวานได้เนาะ
ใช่
แต่มันตื้นมันจะขึ้นมาไหมล่ะ
ปลามีหมดอ่ะ มาจากปลาเล็กๆอ่ะ ปลา
แต่แหเรา7 เซนขนาดเนี้ย
โอ้ไม่ได้กินหรอกเนี่ย
เนี่ยขนาดเนี้ยก็มีแต่พื้นเล็ก แต่ทีกว่านี้2 เซน 5ก็มีอันนี้แห7 เซนไหม <coughs> พอมามีแห7 เซนกับ3 เซน 5
3.5ก็พอแล้ว
3 เซน 5แต่ผืนเล็ก
เล็กไม่เป็นไร
เออ
หวานสนุกสนุก
ไป ลองดูเดินหวานตัวนั้นแหละไป <coughs> อะ ลุงรัก ตัว พาเลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เลาะเบิ่งบรรยากาศ ท่าเทียบเรือประมงบางแสน หนาวตัว
ไม่เลย พูดดอกน้อย
ท่าเทียบเรือประมงบางแสนล่างครับ เขามีบางแสนล่างบางแสนบนติพี่น้อง โอ้ยบ่ล่ะสิไปตกหมึกอะ ขนเบ็ดไปเลย มึงสิไปตกเบ็ดขนเบ็ดไปเลยวะ แต่เรามีแหเราไม่ได้เอาแหมาดิ
หินนั่นนะ
หินเนี่ย หวานลงไปก็ติดดิมันก็ขึ้นไม่ได้ดิ
เนี่ยมีปลาเห็นไหม นะ
ไหน
เนี่ย
มันใช่ปลาเหรอ ขาวๆอ่ะ
อืม เป๊บ
ถ้ามันติดแล้วเราจะลงยังไงอ่ะ
ติดกระทิ้งหิน
โอ้
ติดกระทิ้งเห
เออมีปลาจริงๆด้วยพี่น้อง ดูดิ มาเป็นฝูงเลย
ใช่ไหม
หนึ่งแมนพูดอ่ะ1 2 3 4
ไม่น่าติดมั้งหินเนี่ย
ติดอยู่แล้ว
ปลาเนี่ย ในป่าเนี่ย ติดมันก็ไม่น่าติดนะผมว่า
ถ้ามันติดแต่มันจะลงยากดิมันจะลึกอะดิ
ไม่เอาเชือกมาด้วยไง
เชือกมี
เปล่า โหนลงไปอ่ะ
อ๋อ เอาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องลุงเขียวรีวิวเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับผม เบิ่งบรรยากาศ อันนี้บ่เป็น ซี่บ่แม่นหยังครับพี่น้อง บ่แม่นซี่บ่เป็นหยัง บ่แม่นซี่บ่แม่นอ่าง บ่แม่นห้วยบ้านเราเป็น ทะเลอีหลีอีหลอเลยไกลเลี้ยวไปก็บ่เห็นแต่ไฟกิ๊มปิ่มอยู่พู้นมันอยู่ไส หม้องไฟเป็นฝั่งรึเป็นอิหยัง ไฟอยู่ไกลไกลมันเป็นฝั่งติ แหมมันสิแม่นฝั่งอยู่บ่ ฮึไฟอยู่ไกลมันเป็นฝั่งอยู่ติพี่น้องพู้นน่ะ หม้องสุดตาพู้นหม้องสุดนั่นไปพู้นมันสิเป็นฝั่งอยู่บ่คือมีไฟอยู่ไกล คือไฟอิหยังวะฮึ ไฟฝั่งจั่งซี้บ่ฮึ บอกลุงเขียวเด้อผู้ใดรู้จักก็ได้แม่นไฟฝั่งจั่งซี้ติแม่นบ่นี่ โอ้บรรยากาศสวยงามอีหลีพี่น้อง เบิ่งแหน่ เอ้าค่ำนี้ก็มาพี่น้องเอ้ยมา เบิ่งหาดเบิ่งเหิดกันอยู่นี่ไว้มาตึกแหมันบ่คือดอก มันมีแต่หินอยู่ข้างล่างอะนะ คันมันติดเพิ่นสิลงไปมุดแหอยู่หั้น เบิ่งเอา เบิ่งไปติดตามเบิ่งในตอนต่อไป ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครับ เซียนอีสานนำว่าลุงเขียวพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องชมกันติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยู่ <coughs> แถวหาดบางแสน บางแสนล่างเพิ่นว่าอยู่ท่า เทียบเรือประมง นี่นะครับผม ไปเบิ่งนำกันอีกทางพี่ครับผม นี่ครับผมนี่ก็ เพิ่นก็กำลังตกปลาหมึกคือกัน ปลาหมึกตกหมึกตกหมึก ปั๊บไป <coughs> นี่เรือกลางดากบ่นี่เหรอ นี่
เรือนี่ไงเรือตกหมึกไง
นี่เหรอ
อืม เดี๋ยวเขามีไฟเปิดไงแล้ว
อ๋อ
รอหมึก
อ๋อยามหมึกขึ้นหมึกลงบ่ แต่เมื่อหลายอยู่แม่นบ่
เยอะ
อืมอันนี้เป็นเรือตกหมึกพะนะ มีฮอดด่างตัวบ่แม่นติน่ะด่างใส่เอาหยัง ใส่เอากุ้งบ่ <coughs> น่ะถุงด่างเด้น่ะ
ไปหาปลามั้งหรือหาปลามั้ง
อืมเรือหาปลา พี่น้อง เอาเสียกผูกไว้ส่ำผูกควายผูกงัวพี่น้องเอ้ย เรืออยู่นี่บ่คือเรือบ้าน เฮาเด้อเรืออยู่บ้านเฮาบ่ได้เอาเสียกผูกจั่งซี้เดะนี่ผูกอยู่เป็นโซ่แล้วใส่ไว้บ่ได้ยาวปานนี้ นี่ส่ำผูกควายแม่เบิ่งแหน่ สองเส้นเลยบาดนี้เอ้า <coughs> เบิ่งเอาเสียกผูก ส่ำผูกควายพี่น้อง มื้อนี้มาก็มาเก็บบรรยากาศพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ว่าสิมาตึกแหบ่ได้ตึก แต่ก็เบิ่ง ผูกไว้คือควายล่ะพี่น้องผูกเรือ ผูกไว้คือควาย คืองัวบ้านเฮานี่ล่ะ <coughs> คืองัวอยู่ทางอีสานนี่ล่ะอยู่ทะเลบ่มีงัวมีควายแต่ว่าเอามาผูกเรือไว้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งผูกเหี้ยผูกเหี้ย อันนี้เหี้ยอันนี้เหี้ยอิหยังมีถุงด่างพร้อมถุงอิหยังพร้อมนี่ สิเป็นเหี้ยอิหยังเขาเจ้าตั่วล่ะนี่ เหี้ยหาปลา นี่ล่ะ แล่นวืดวืดวืดไปพู้นล่ะครับผม พู้นน่ะ อู้อันพู้นลำบักใหญ่เลย เบิ่งทางนี้ก็มีเหี้ยคือกัน เบิ่งเพี้ย ผูกอู้ย โอ้ยอันนี้เป็นอวนน้อยตินี่มีอวนลากปลาพร้อม ผูกไว้คือจั่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตั่วนี่แหม เบิ่งแหน่ เชือกผูกสองอันสามอันเลย <coughs> พู้นน่ะ มันมีแต่หิน หินเต็มอยู่ก็เหลียวไปเห็นปลาแล่นอยู่แต่ว่าหินหลายติ พู้นน่ะโอ้ยเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาพู้นน่ะ อู้พู้นน่ะแล่นอยู่ไกลๆพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะพู้นน่ะ แล่นอยู่มีไฟไปเลยพู้นน่ะ พู้นน่ะ ลำบักใหญ่ลำนั่นน่ะ เอ้า พู้นน่ะ พากันมาเที่ยวมาหยังพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีคัก เอ้า ก็ ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกัน ในคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศ พู้นน่ะ อยู่พู้นมันเป็นฝั่งบ่ไฟอยู่พู้นเป็นฝั่งตั่วน่ะรึแม่นอิหยังนั่นน่ะ นั่นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่น่ะสุดๆไปเป็นฝั่งบ่ ฝั่งดินรึแม่นอิหยังคือเหลียวออกไปคือฝั่งอ้อมอยู่ เอ้า ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ให้เซียนอีสานนำ ว่าสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่ชมก็เบิ่งในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อก็สวัสดีครับผม ไปจวดพี่น้องจวด